สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า แล้วครับ กันยายน ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้ว วันนี้ก็มาขับ <coughs> รถเช่นเดิม รถเยอะครับพี่น้องวันนี้รถเยอะ ผมจะถ่ายไปเรื่อยให้พี่ <coughs> สมาชิกมองออกว่าต้องดูว่าการขับรถการอยู่ร่วมกัน การมีน้ำใจต่อกันและกัน พี่น้อง <coughs> ให้ดูเอานะครับ นี่ครับคือคนที่แบบเก่าๆก็แบบเก่าๆ คนแบบกลางๆก็กลางๆ คนแบบใหม่ๆก็ใหม่ๆนะครับ คนก็มีน้ำใจบางคนก็ โอ้เดี๋ยวผมว่าเลยครับ ดูเอาเองบางคนก็ดีดีกินไม่หมดครับตอนนี้ก็อยู่ที่ลานกำลังเข้าลานจอดรถในส่วนของอคนที่มาขับแอปพลิเคชันของ Grab นะครับ ทุกวันนี้ต้องพัฒนาใครไม่พัฒนาก็จะหาแบบเดิมๆแบบแบบเมื่อยมือคงจะเข้าใจนะครับ แบบเมื่อยมือแบบนี้ควัก ควักแล้วต้อง ต้องต่อรองอีกนะครับ ควักแล้วต้องต่อรองอีกว่าไปไหมไม่ไป <laughs> ไปไหมหรือไม่ไปอืมแต่ถ้าท่านคุณลูกค้าใช้แอปพลิเคชันไปเป็นนะครับ ใช้แอปพลิเคชันเป็นไม่จำเป็นต้องมาต่อรองครับ กดแล้วก็มีรถไปรับถึงบ้านถึงที่ถึง หน้าที่ยืนอยู่เลยนะครับ สิละพี่น้อง ผมไม่เคยขับเลยแท็กซี่เนี่ย <coughs> ถึงมารถที่เขาติดตาแท็กซี่แต่ผมก็ไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น ไม่วิ่งเลย อืม ผมไม่เคยปฏิเสธงานเล็กงานน้อยงานใหญ่เอาหมดครับ บางทีลูกค้า <coughs> เงินไม่พอ เงินทอนไม่มี มีแค่ไหนครับ เศษเล็กเศษหน่อยก็ไม่เอาครับ เพราะนั้นก็เพื่อเผื่อแผ่พอลูกค้าก็เออเพื่อเผื่อแผ่เรา เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ลูกค้าบางครั้งนะครับ เศร้าๆนี่ก็อากาศดีอยู่พี่น้องฝนตกบรรยากาศมื้อนี้วันที่ดอกสายเนี่ยครับพอหาอยู่หากินกับบ่ได้กินเสร็จแล้ว ต้องหาอยู่หากิน ขยันก็ไม่อดตาย ถ้าไม่ขยันท้องก็แฟบ อืม ไม่มีอะไรกิน ต้องขยันครับ นี่เพื่อนสงสัยออกมาแล้วแหละ <coughs> เพื่อนดีก็ดีเพื่อนเขาอาจจะดีกว่าเราครับเราอาจจะดีไม่เท่าเขาก็ได้ก็เราก็คือไม่ติฉินนินทาใครเราไม่ไปโกรธไปเกลียดไปชังใครนะครับเราก็ทำมาหากินของเราไปอย่าไปเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่ดีเป็นทุกข์ใจ ไม่นึกว่ารถจะเยอะอย่างนี้เนาะ เมื่อวาน บ่เยอะเท่าไหร่เลยพี่น้องเมื่อวานรถบ่หลายปานใด ก็เลยไม่ติดแน่นขนาดนี้ คืนเมืองหมอลำพี่น้องเอ้ยเมืองหมอลำเมื่อคืนโอ้ย อยู่อุดรเนาะ <coughs> คนเต็มเลยก่อนกับขอนแก่น สาวน้อย คนบักหลายเลย รถติดเข้าคิวพี่น้องรถหลาย งาน ช่วงนี้งานบ่ออก รถก็เลยหลายครับถ้างานออกรถก็สิบาง นี่ นิสัย เครื่องบินนี่จอดจน เก่าไปแล้ว สีซีดเบิดแล้วพี่น้องรถไอ้เครื่องบิน ซื้อมาตั้งแต่สมัยเลย ว่าได้ แล่น คันใหญ่หลาย คือคันน้อยๆบ่ได้ รอขายว่าซั่นถามเพิ่น ลงเรื่อยๆ จอดรอขายเครื่องบินไทย แล่นจน สังเกตเบิ่งรถ ป้ายนะครับ ป้ายที่ รถนี่ ถ้าไปดัดแปลง เอาสเปรย์ไปฉีดให้มันมองบ่ค่อยชัดหน่อย เขาต้องการเฮ็ดแบบนี้เพื่อหยังนะครับให้พี่น้องพิจารณา เฮ็ดเพื่อ บ่ให้คนเห็นบ่เฮ็ดเพื่อบ่ให้คนติดตามบ่หรือจั่งใด แสดงว่า มีหยังหลายบ่ ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องให้พิจารณาเอา <laughs> ผู้ลางคนก็บ่เข้าคิวเด้อพี่น้องผู้ลางคนก็บ่เข้าคิวก็ปาเอารถไปจอดไว้ทางอื่นแล้วก็มาย่างโตย่างมา ก็บ่รู้เนาะแล้วแต่ บ่ได้ไปอิจฉาบ่ไปหยังผู้ใดดอก แล้วแต่คน อืม อืม ไฟ บินกำลังลงเรื่อยๆครับ พี่น้อง เริ่มลงเรื่อยๆแล้วเริ่ม เครื่องบินเริ่มตามตามตามกันมาแล้ว โอ้น่ะลงมาทั้งพูดเหรอครับทั้ง ทั้งสีทั้งยังพูดเหรอ เครื่องบินมันจะไปวน แถว สระบุรีแถวบุรวัต วนแล้วก็ม้วนกลับมา ต่อคิวกันมาจากพุ่นละ มาแล้วเริ่มมาแล้ว มาก็ ต่อมาจาก นี่ก็สิวน รถมันหลายต้องเฮ็ด รถ <coughs> วนตามแผนซะก่อนครับ ถ้าไปจอด ก็สิมีหม้องจอดต้องวนชะลอให้ อ่า ลูกค้าเพิ่นเรียกซะก่อน นี่ครับกำลังเริ่มมา กำลังเริ่มลงมาครับ นี่รู้สึกว่าเป็นอหย่างเนี่ยของ โอ้การบินไทยมาอีกแล้วโนต่อมาอีกแล้วต่อมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆลงมาเด้อ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้า สุดท้ายให้เบิ่งใหม่ครับ ท่านผู้ชมขอให้โชคดีมีเงินมีตังใช้ ใกล้จะออกแล้วหวย ขอให้ถูกหวย รวยเบอร์ โชคดีมีเงินทุกท่านทุกท่านนะครับสวัสดีครับ